นี่เลยนะครับอันนี้เลย มันจะเป็นรูเล็กมากนะครับแล้วก็น้ำมันจะพุ่งออกมาแรงนะครับ น้ำพุ่งออกมาแรงมากเลยนะครับ เปิดน้ำนิดเดียวก็เออ มันก็พุ่งออกมาแรงนะครับสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ที่เอ่อเมื่อก่อนผมซื้อเนี่ยราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับรุ่นนี้ เปิดน้ำนิดเดียวนะครับเปิดน้ำนิดเดียวแต่ว่าน้ำมันจะพุ่งแรงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับข้างในมีอะไรบ้าง ตรงนี้หมุนได้เลยหมุนได้เลยนะครับข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรกลวงๆนะครับไม่มีอะไรเลย ตรงนี้เป็นท่อน้ำนะครับท่อน้ำพุ่งออกมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ว่างๆนะครับไม่มีอะไร ส่วนอันนี้ก็เป็นยางนะครับยางกันกันน้ำออกนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นสแตนเลสแผ่นสแตนเลส นี่ครับอันนี้เป็นรูนะครับ นี่เลย รูเล็กนิดเดียวรูเล็กมากนะครับ รูรูมันเล็กนิดเดียวนะครับตัวนี้ ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มีแค่แผ่นสแตนเลสแล้วก็มีลูกยางนะครับแค่นั้นเอง ตอนนั้นผมซื้อมาอยู่ราคาสามร้อย สามร้อยกว่านะครับ เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าใช้ดีมากนะครับก็คือน้ำมันจะพุ่งแรงมากนะครับ น้ำนี่พุ่งออกมาแรง เปิดน้ำนิดเดียวก็พุ่งออกมาแล้วนะครับสุดยอดนะครับตัวนี้